คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนเชื้อสาย จีนนะครับ Asian American หรือเปล่าต้องไปเช็คสัญชาติดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าเชื้อสายจีน นะครับเป็นคนเอเชียที่ไป ทำงานวิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยซึ่งตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัย University of Pittsburgh คุณยังจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้รายงานว่ามีมีศูนย์วิจัยเกี่ยวกับ ซาร์ส โคฟ ทู นะครับเกี่ยวกับ COVID สิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กที่กำลังที่จะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ ไวรัสชนิดนี้ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของไวรัสนี้ว่าต้นตอมาจากไหน หรือการหาแอนตี้ไวรัลหรือการค้นพบวัคซีน แต่ว่าประเด็นว่ามันมีศูนย์วิจัยที่มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กที่กำลังทำงานวิจัย แล้วจู่ๆเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เอ็น บี ซี News ซึ่งเป็นสื่อกระแสหลักธรรมดา นะครับสื่อกระแสหลักธรรมดาซึ่งก็มีความน่าเชื่อถือมากทีเดียว เอ็น บี ซี News เขาก็รายงานว่าคนนี้ได้เสียชีวิตแล้วอายุ สามสิบเจ็ด ปี แล้วกระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ เข้าไปที่บริเวณใกล้ๆกับลำคอแล้วศีรษะ นะเสียชีวิต คราวนี้แน่นอนนะเวลานี้ตำรวจเขาก็ยังสืบสาวราวเรื่องกำลัง investigate อยู่ การสืบสวนก็จะนำไปสู่ข้อยุติที่ว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตาย หรือหรืออย่างน้อยนั่นคือนั่นคือการตั้งข้อสังเกตของสื่อตามหลักฐานที่มีอยู่ณเวลานี้ ว่าตำรวจเนี่ยจะสรุปในที่สุดว่าคนนี้ไม่ได้ฆ่าตัวตายก็คือแปลว่าคนนี้เนี่ย ถูกยิงตายอันนี้เขาถูกเขาถูกยิงตายเนี่ยมันเป็นเหตุผลเรื่องของปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวปัญหาในครอบครัวปัญหาทางธุรกิจ หรือปัญหาทางการเงิน อันนั้นก็แล้วแต่การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าแน่นอน ในทางการข่าวนี่เป็นการเสียชีวิตของนักวิจัยเกี่ยวกับ SARS-CoV ซึ่งทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันเป็นเพียงความบังเอิญหรือไม่ซึ่งจู่ๆเขาก็ถูกยิงตาย คำตอบก็คือว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญใช่ไหม ผมก็พยายามที่จะซึมซับข้อมูลข่าวสารนี้ ในขณะที่พยายามเตือนสติตนเองว่านี่ไม่ใช่หนังฮอลลีวูด มันไม่ต้องไปนั่งคิดถึงทฤษฎี conspiracy theory ใดๆไม่มีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งไปสั่งเก็บ บิงลุยหรอก เพียงเพราะว่าเขากำลังที่จะค้นพบข้อมูลใหม่เอี่ยมอ่องเกี่ยวกับไวรัส ซาร์ส โคฟ ทู ซึ่งระบาดอยู่ทั่วโลกณเวลานี้ ซึ่งเป็นไวรัสซึ่งทางการสหรัฐ มีความแน่ใจนะฮะในระดับที่ประธานาธิบดีกล้าให้สัมภาษณ์และตอบผู้สื่อข่าว ว่าไวรัสเนี่ยมันหลุดออกมาจากแลบที่อู่ฮั่น คือคือประเด็นนี้มันน่าสนใจอย่างมากนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ตอนแรกผมคิดว่าพอเขาเสียชีวิตเนี่ย มันจะไม่ได้มีการแถลงข่าวแสดงจุดยืนออกมาจากทีมงานวิจัยซึ่งทำงานร่วมกับเขา ปรากฏว่าในรายงานข่าวของ เอ็น บี ซี News ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ Fake News นะไม่ใช่สำนักข่าวที่ผมชอบติดตามอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็รายงานว่า ศูนย์วิจัยที่มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กที่บิงลุยทำงานอยู่เนี่ยออกแถลงการณ์ ว่าบิงลุยเนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตเนี่ย กำลัง on the verge กำลัง on the verge คือกำลังกำลังที่จะ ทำในสิ่งที่สำคัญมาก กำลังที่จะค้นพบ on the verge of a major discovery about the coronavirus สองพันเก้า เขากำลังจะค้นพบข้อมูลซึ่งเป็นสิ่งที่ แปลกใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องเลย เกี่ยวกับไวรัส ตัวนี้ แล้วจู่ๆเขาโดนยิงตาย คุณคุณจะให้คนคิดยังไงอะ คำถามอันดับต้นคือใครสั่งเก็บเขา คำถามที่ตามมาคือเฮ้ยรัฐบาลไหนเนี่ยไปสั่งให้คนไปยิงคนคนนี้รัฐบาลไหน หน่วยงานไหน นี่มันเรื่องใหญ่นะฮะนี่มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่เรื่องแค่โรคระบาดแล้วก็เราจะต้องมานั่งหาวัคซีนเราจะต้องมามีมาตรการ ที่ไม่ทำให้บ้านเมืองและเศรษฐกิจมันพังพินาศอันนั้นเป็นอีกมิติหนึ่งแต่อีกมิติหนึ่งก็คือว่าตกลงแล้วรัฐบาลของประเทศไหนในโลกพยายามที่จะ cover up เรื่องนี้ พยายามที่จะ cover up ที่มาของไวรัสนี้ หรือมันมีประเด็นอื่นซึ่งผมยังไม่ทราบซึ่งมันก็คงจะมี ถ้าเรื่องนี้ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษอธิบายคือ